ทำสะดวกสบายสนุกสุขใจตามใจเรา อยากจะทำอะไรก็ทำเพราะนี่มันคือครัวของเราทำสะดวกสบายอะไรก็ได้ตามใจเรา จะกินได้ก็ได้ไม่ได้ก็กินก็ขอแค่เธอมาเข้าครัวกัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เข้าครัวกัน วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายมาก นั่นก็คือแซนด์วิชกล้วยช็อกบานาน่าช็อกเอาชื่อไหนดี <laughs> ไม่รู้จะเอาชื่อไหนก็คือแซนด์วิชนั่นแหละที่เราจะเอามาปิ้งกับเนย มันก็จะได้กลิ่นคล้ายๆ toast แล้วก็จะใส่ไส้โดยจะใช้นิวเทลล่าแล้วก็กล้วยอยู่ข้างใน part นี้ก็จะเป็นขนมเด็กหอ ซึ่งแบบทำตามง่ายๆ น้องๆหนูๆหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆจะได้ทำตามได้ง่ายๆ ไม่เหมือนอันก่อนๆที่แบบอาจจะยากเกินไปเข้าถึงยากเกิน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราใช้อะไรบ้างวันนี้ อย่างแรกเลยขนมปังตัดขอบนิวเทลล่ากล้วยหอม เห็นไหมวัตถุดิบมันง่ายมากเลยซื้อได้ในเซเว่นทั้งนั้นบางสาขาก็มีนะนิวเทลล่าในเซเว่นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่ามันไม่ยากหรอกวันนี้ แกะขนมปังออกมาทานิวเทลล่าเราจะทานิวเทลล่าเข้าไปแค่ตรงกลางนะเพราะว่าเราจะเว้นไว้ทำจีบมัน โอเคชอบไส้เยอะก็เลยจะใส่เยอะนิดนึงคือก็ไม่รู้เขาใช้อะไรทานะนี่ก็ช้อนส้อมแบบง่ายๆเด็กหอไงเด็กหอเราก็จะแบะแค่นี่แหละขอบขอบเอ้ยกลางๆโอเคประมาณนี้แหละ นะ โอ้โหแน่นไส้คือเป็นคนชอบกินนูเทลล่ามากต่อไปเราก็จะเอากล้วยมาหั่นแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ประกบอึบอึบขยับไปเออสมัยก่อนวิธีการปอกกล้วยนี่แบบแย่มากเลยแต่ก่อนเป็นสายแบบบ้าบออะไรหั่นกล้วยใช่ผม <laughs> ทำอะไรวะตอนนั้น
แล้วหั่นได้ไหม
งงมากหั่นได้ เราจะมาหั่นกล้วยแล้วเราจะหั่นกันแบบตรงๆเลยปั๊บโอเคหั่นตรงๆเลยนะครับ ปั๊บแล้วเราก็จะใส่เข้าไปสี่ชิ้นแบะๆลงไปเลยปึ๊บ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 มันยังได้อีกไหมเนี่ยยังอยากกินอีกขออีกนิดนึงแล้วกันนะนี่บางๆก็ยังจะเอา <laughs> พอเราได้แบบนี้แล้วนะเราก็จะเอาน้ำเปล่านี่เลยมาทาขอบๆของมันเพื่อให้มันติดกับอีกแผ่นหนึ่งได้จัดการ ทำไมเขาต้องใช้น้ำเปล่า
ถ้าใช้น้ำเกลือมันจะเค็มไงพี่
ทาเรียบร้อยทีนี้ก็เอาอีกแผ่นหนึ่งมาแปะไว้เลย พอเราประกบเสร็จแล้วและนี่เลยคือเครื่องมือของเราถูกใจเด็กหอมากเราก็จะเอาส้อมเนี่ยกดลงไปเลยบี้ลงไปบี้ขอบทั้งสี่ด้านนะ เสร็จแล้วก็จะมีความขาดนิดหน่อยนะเพราะว่าเรากดเข้าไปแรงแรกๆแต่ว่าข้างๆมันยังไม่ขาดมากนี่ไงซ่อมได้มันก็จะเป็นลายสวยๆอย่างนี้ลายซ่อมวันนี้เราจะทำสองอันก็จะเป็นกล้วยอันหนึ่งสตรอเบอรี่อันหนึ่งแต่เราจะเน้นกล้วยนะเดี๋ยวทำอีกอันหนึ่งเลยเป็นสตรอเบอรี่ละกันตอนนี้เราก็เตรียมสตรอเบอรี่เรียบร้อยแล้วนี่สองอัน ทีนี้เราไม่มีแก๊สเพราะว่าเราลืมซื้อเราก็เลยจะใช้กระทะไฟฟ้าซึ่งกระทะไฟฟ้าของเราเนี่ยมันปรับไฟไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ก็เลยต้องมาลุ้นว่ามันจะไหม้หรือเปล่าจะทำให้ดีที่สุดละกันใช้ไฟที่อ่อนที่สุดของตัวที่ทำเนี่ยนะแต่ว่าไม่รู้มันจะอ่อนได้ขนาดไหน นี่คืออ่อนสุดแล้วอะโอ้โหคือเราอาจจะต้องแบบมีการแบบยกยกวางๆโอเคมาเริ่มจากช็อกบานาน่าก่อน ควันมันน่ากลัวมาก น่ากลัวจนแบบ เฮ้ยไหม้หรือยัง ขนมปังก็จะซับเนยลงไป โอ้โห เร็วมาก โอเค พอแล้วตอนนี้ ห้องไหม้แล้ว เดี๋ยวไปเปิดพัดลมระบายอากาศแป๊บนึง มาเริ่มอันที่สองกัน เอาอันที่ดีที่สุดแล้วกันนะ อันไหนสวยสุดก็เอาอันนั้นนะแล้วก็จะเปลี่ยนชื่อคลิปทีหลังอะไรอย่างนี้ โอเค ตอนนี้เนยสุกแล้ว เราก็เอาลงไปเลย อันนี้สตรอเบอรี่ แน่นมาก คือมันบวมมากเลยเนี่ย ควันมาอีกแล้ว วูไหม้ไหมเนี่ย ไฟแรงมากจริงๆจำนะใครทำที่บ้านนี่อย่าไฟแรงอย่างนี้นะบอกเลย ไหม้นะ โอเคพอแล้ว เนื่องจากไฟมันแรงมากมันก็ได้ประมาณนี้แหละทุกคน ต่อไปเราจะมาจัดจานกันก็จะพยายามจัดจานให้มันน่ากินมากขึ้น เพื่ออัพระดับเมนูเด็ดหอให้มันแบบ high class มากขึ้น เราจะบีบช็อกโกแลตนะเป็นกลมๆนะรอบๆนอก ไม่รู้ว่าจะเป็นเส้นหรือเปล่าแต่ว่าต้องมาลองดูหนึ่งสองสามไป เราก็จะมาหั่นกล้วยแบบเฉียงๆนึกถึงเวลาหั่นกุนเชียงแหละ ตุ๊กแกก็จะประกอบซาวไปอีก โอเคเราก็จะมาวางตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาที่อันนี้แล้วเราก็จะหั่นครึ่ง มาเริ่มจากกล้วยก่อน ดูความกรอบ โอ้ไม่ใช่นี่หว่า อันนี้สตรอเบอรี่ นี่ดูข้างใน สวยอยู่นะ มาหั่นดูกล้วยบ้างปั๊บ เอาหั่นเบี้ยวไปอีกโอ้ น่ากินมาก อ่ะเราก็จะเอาไอ้ที่เราตัดครึ่งมาวางไว้เลยหนึ่งแล้วก็วางอีก สองตรงนี้ดำแกะออก <laughs> นี่ก็จะเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะใช้กราโนล่านะโรยลงไปโรยแบบไม่ตั้งใจเลยโรยแบบโอ้ยหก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 
เราหกเต็ม ดูดิ
ก็ไม่ได้ตั้งใจไงโอ้ยหกหกหก
พอแล้ว
และอย่างสุดท้ายเราขาดไม่ได้เลยก็คือสีเขียวใบมิ้นท์อีกแล้ว เป็นอะไรที่แบบหากินนะเวลาแต่งจานก็จะใส่ไปตรงกลางเพื่อให้มันแบบมีความตัดเบาๆ <laughs> นี่คือที่สุดละนี่พยายามแบบอัพค่าเมนูเด็กหอแล้วมันก็ได้ประมาณนี้แหละทุกคน ถึงเวลาที่เราจะมาชิมกันแล้ว เวลานี้เป็นเวลาที่ชอบที่สุด โอเคมาเริ่มเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงนาน มิ้นท์ออกไปหมดประโยชน์ จิ้มช็อกโกแลตด้วย โอ้ยดูดิ อืม อ๋อ กลิ่นเนยมันช่างหอมอะไรขนาดนี้ แล้วบวกกับนูเทลล่าข้างในคือชอบอยู่แล้วไง ล้ำค่ามาก ข้างในเป็นช็อกโกแลตเฉยๆก็ได้นะ หรือใครอยากจะกินให้เป็นแบบนูเทลล่าอะไรเงี้ยก็ก็ได้หมดเลย ถ้าเกิดอยากงบน้อยลงมาก็เป็นช็อกโกแลต คุ้มค่ามากเมนูนี้ ถูกด้วยอร่อยด้วย ทำตามง่ายด้วย หมด บอกเลยอร่อยจริงๆ มาลองอีกอันดู อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ก็เข้าอยู่นะ อร่อยแต่เราว่ากล้วยอร่อยกว่า แต่ถ้าเกิดมันเป็นสตรอเบอรี่ที่แบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ยหอมๆเหมือนที่ญี่ปุ่นอ่ะ น่าจะอร่อยนะ แต่อันนี้มันเป็นสตรอเบอรี่เปรี้ยวไงมันเลยแบบมีรสเปรี้ยวแป่งๆแล้วแบบเปรี้ยวขนลุกอะ <laughs> ส่วนตัวคิดว่ากล้วยหอมน่าจะเด็ดกว่าเยอะเลย โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับเมนูเด็กหอแบบง่ายๆ แล้วแบบมันอร่อยด้วยไง อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะครับ ถ้าเกิดใครมีเมนูง่ายๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้เราลองทำดูอ่ะก็สามารถจะคอมเมนต์มาได้เลย หรือว่าใครมีไอเดียเมนูเด็กหออะเมนไว้ซื้อจากเซเว่นซื้อจากตลาดง่ายๆ ไม่ใช้กระทะทำหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบง่ายๆเมนไปเลยขอไอเดียหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำให้ดูสำหรับวันนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็บ๊ายบายครับ แล้วก็ทำไมวะบ๊ายบายครับ อร่อย